อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันวันนี้ 1 ตุลาคม ก็ก้าวสู่เดือนใหม่นะครับ พร้อมๆกับสัญญาณ การเปลี่ยนฤดูนะครับ เช้าวันนี้นครพนมก็ฟ้าแจ่มใสนะครับ เมฆหมอกก็จางหายไปแล้วนะครับ พายุบัวลอยก็น่าจะสลายตัวแล้วก็บางพื้นที่ก็อาจจะได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ แต่หลายพื้นที่ก็ได้น้ำมาเติม สร้างความชุ่มฉ่ำอาจจะเป็นระลอกท้ายๆแล้วล่ะนะครับ ก็ก้าวสู่เดือนตุลาคมอย่าง มีความหวังนะ <laughs> โดยเฉพาะเด็กหงส์ <laughs> ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสลีกหรือรอบซูเปอร์ลีกนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการลงเล่นนัดที่ 2 นะครับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้บุกไปอิสตันบูลนะครับ พบกับเจ้าถิ่นกาลาตาสลาย แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังนะครับ ฟอร์มการเล่นก็ย่ำแย่นะ แถมยังผู้เล่นหลายคนนะครับ ได้รับบาดเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกจากการแข่งขันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูน่าเป็นห่วงจริงๆฮูโก้เกติเก้ก็ช่วงท้ายก็รู้สึกว่าร่างกายจะไม่ไหวก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็เป็นปัญหาที่จะต้องแก้กันต่อไปนะครับ แต่เห็นรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในสนามเมื่อคืนนี้ โอ้ <laughs> ซาร่าเป็นตัวสำรอง โมซาร่าเป็นตัวสำรองอเล็กซานเดอร์อิซักก็เป็นตัวสำรอง แต่เอาล่ะนะครับ คนที่ลงไปก็ไม่ใช่โนเนมอะไรนะครับ ก็ฟลอเรียนเวียสนะครับอิกิติเก้คักโปนะแต่ สูตรนี้ของอาร์เนอร์ ชล็อตไม่ work ไม่ดีเลยนะครับ ถือว่ายังใช้ไม่ได้ <laughs> อย่างน้อยก็กับกาลาตาสรายนะครับ นัดที่แล้วอาร์เนอร์ ชล็อตก็ทดลองอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็พบว่าสูตรนั้นใช้ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็กับคริสตัลพาเลซจนแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกนะครับ บัลลังก์จ่าฝูงสั่นคลอนเลยทีเดียวนะครับ <laughs> อาร์เซนอลกดดันหนักเลยช่วงนี้นะครับ พอมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ เคียซ่าไม่ได้มาด้วยนะครับ อาการบาดเจ็บเล่นงานก็ต้องพักฟื้นฟูร่างกายนะครับ อาร์เนอร์ก็เลือกที่จะทดลองสูตรใหม่นะครับ ผสมผสานผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นชุดเดิม กับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับกาลาตาสรายเมื่อคืนนี้ ก็ไม่ต้องไปฟูมฟายอะไรนะครับ ใช้ไม่ได้ก็ต้องปรับก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน คลำหา ควานหาสูตรที่ลงตัวต่อไปนะครับ เปิดฤดูกาลมานัดเมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ 8 ที่ 9 ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลเองก็ต้อง rotation ผู้เล่น ตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลเลยนะครับ หลายตำแหน่งก็ทยอยตามมาสมทบนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวจูนเข้าหากันนะครับ ก็เป็นความโชคดีนะครับที่ผ่านไป 6 นัดลิเวอร์พูลยังสามารถเอาตัวรอด แล้วก็ยืนเป็นจ่าฝูงได้อย่างเหลือเชื่อนะครับ นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ <laughs> จากฟอร์มการเล่นนะรวมทั้งผู้เล่นที่ต้องมาปรับตัวกับทีมใหม่นะครับอาร์เนอร์ ชล็อตจ่ายราคาในการทดลองสูตรนี้ไปแล้ว 2 นัดนะครับ กับคริสตัลพาเลซผลไม่เป็นอย่างที่ต้องการนะครับ บัลลังก์สั่นคลอนอย่างที่ว่า แต่ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ในขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าใจว่าอาร์เนอร์ ชล็อตเองก็คงจะ เขาเรียกว่ายอมเสี่ยงนะครับ เพราะว่ายังเพิ่งจะนัดที่ 2 จาก 8 นัดนะครับ ในรอบเฟสลีกนี้นะครับ ผลการแข่งขันก็เอาละต้องชนะไหมก็ถ้าชนะก็ดี แต่ถ้าถึงขั้นแพ้ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ตัดสินอะไรนะครับ ก็ยังมีเวลาที่พอที่จะกลับมาได้นะก็สมหวังนะครับ <laughs> ก็คือไม่ใช่สูตรที่ใช้ได้นะครับ ยังไม่ใช่สูตรที่ลงตัว ก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่นะครับ โอ้โห นี่จังหวะผู้เล่นใหม่ ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีม ไม่ว่าคนใหม่ไม่สามารถปรับเข้ากับระบบของอาร์เนอร์ สล็อตเดิม หรือไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเดิมๆนะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ก็ต้องกลับมาให้เร็วนะครับ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่น่าผิดหวังนะครับ แต่ยังไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหนทางยังอีกยาวไกลนะครับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนหรือลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชลซีนะครับ <laughs> โอ้โหเกมหนักเลยคืนวันเสาร์นะครับ แถมยังมีเกมอาร์เซนอลที่เตะก่อนกับเวสต์แฮมนี่มากดดันด้วย ก็ต้องนิ่งๆนะ ตามข่าวอาร์เนอร์ สล็อตให้ข่าวหลังเกมบอกว่าอลิซงอาจจะไม่น่าจะหายเจ็บทันในเกมวันเสาร์นี้นะครับ แต่อีคิติเก้นี่อาจจะพอได้พอไหวนะครับ บางทีอาจจะต้องใช้สูตรที่คิดว่าใช่อยู่ในใจครั้งแรกที่ใส่ชื่อนักเตะที่ต้องการไปให้ทีมงานหลังบ้านไปหามาเนี่ย บางทีอาจจะต้องใส่ชื่อพวกนั้นแหละลงไปบู๊เลยนะครับ มันจะใช่หรือยังไม่รู้ แต่ว่าต้องเลือกทีมที่ดีที่สุดไปสู้กับเชลซี เพราะเมื่อคืนเชลซีก็เอาตัวรอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมตอนนี้สำคัญอย่างยิ่ง ฝันและกำลังใจสำคัญอย่างยิ่ง วันเสาร์นี้ วันนี้วันพุธนะครับ วันอังคารวันพุธ วันพุธและพฤหัสศุกร์เสาร์พอมีเวลานะครับ เชื่อว่าอาร์เนอร์เองก็คงจะ ข้อดีของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ ไม่ดื้อดึง แพ้ก็ยอมรับว่าแพ้แล้วก็ปรับทั้งหลังเกมนะครับ เกมถัดไปก็ปรับนะครับ ระหว่างเกมถ้ามันไม่เข้าท่าอาร์เนอร์ สล็อตเองไม่รอนะไม่รีรอปรับทันทีนะครับ ส่วนมันจะผลออกมาเป็นยังไงก็ถือว่าได้ตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้น นัดต่อไปเราจะกลับมานะครับ อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะครับ เด็กหงส์ใจเย็นๆนะครับ เพิ่งเปิดฤดูกาลและเรายังเป็นจ่าฝูงอยู่ แชมเปี้ยนลีกก็ยังไม่ตกรอบนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ <laughs> เอาน่ะนะ สู้ต่อไป ยังไงก็มีนัดต่อไปเสมอ ยินดีที่พบกันนะครับ มีสุขทุกคน วันนี้ สวัสดีครับ